มิสเตอร์ฟงมิสเตอร์ไฟอะไรนี่เป็นไง
ก็ถ้าลงมาผมก็จะตบเท้าเข้าไปคนแรกเลยตรงนี้เมื่อยๆอยากโดนนวด
โอ้
อยากโดนตีนอ่ะนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้ครับได้ครับ
ลองไหมครับ
ให้พวกคุณจัดมาทั้งสองคนเลย
อุ้ย
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยแต่ว่าผมหนักกว่า
ผมไม่รู้สึกเลยนะ เมื่อกี้เดินสะดุดขาแล้วก็เซเฉย ยังมือเหมือนไม่ได้โดนหมัดเลยอะ
โอ้ย เมื่อกี้หายคันไม้คันมือไหม
โอ้ไม่เท่าไรเลยพี่ ยังไม่หายเมื่อยเลยคนที่ได้ไม่เท่าไหร่เรามาดูคนนี้กันว่า ให้ผมหายคันหรือเปล่าหายเสี้ยนหรือเปล่า
เออถ้าคนนี้ทำให้ หายเสี้ยนไม่ได้นี่ทักกลุ่มอื่นเลยไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาได้หมดเลยครับจัดมาเลยครับ
มิสเตอร์ฟงมิสเตอร์ไฟอะไรนี่เป็นไง
ก็ถ้าลงมาผมก็จะตบเท้าเข้าไปคนแรกเลย
โอ้โห ไหวไหมเนี่ยเห็นเขาสอยกริดไหมเมื่อกี้
ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นโค้ชคือผมจะรู้สึกหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ แต่2-1บอกอยากจะเอาอยากจะเอาวอนวอนผมบอกอย่าเลยน้องอย่าน้องวอนก็เอา ผมน่าจะไม่รู้สึกอะไรโค้ชจริง
สั่งสอนหน่อยไหม
ลองดู ฮะ
สั่งสอนหน่อยไหม
สั่งสอนหน่อยสั่งสอนหน่อยมาจากไหนนะ
อ่ะ
มาจากต่างจังหวัดด้วยสั่งสอนหน่อย
มาโอ้อ่ะลองดูดิ
จาก
มาจากยะลานู่นนะ3 4ไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ย
อุ้ย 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 อ๋อ โอ้ย เกือบล่วงแล้ว เกือบล่วงแล้ว อุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย เบรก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 เดี๋ยวใส่ head guard อุ้ย
ร้อย
โอ้ย2 1หมดเวลาหมดเวลา โอ้ย
คนมาแล้ว ยืน จะแขนนะ ยอด ตอนนั้น ยอด
เป็นไงบ้างฝ่ายตรงข้ามรอบนี้
เมื่อกี้ผมโดนหมัดเหรอครับคน ผมไม่รู้สึกเลยนะเมื่อกี้เดินสะดุดขาแล้วก็เซเฉย ยังเหมือนไม่ได้โดนหมัดเลยอะ
ไม่เจ็บเลยเหรอ
หอบ หอบก็ยังไม่หอบ
ไม่เจ็บเหรอ
จิบจิบครั้งหน้ามาอีกเดี๋ยวโดนหนักกว่านี้ ครั้งหน้ามาอีกเดี๋ยวโดนหนักกว่านี้ บอกแค่นั้นแหละ
น้ำหนักหมัดเขาเป็นไงอะ ถ้าเทียบ
ถ้าเทียบเหรอ
น่าจะอยู่ระดับไหนหมัดเขา
อุ้ยปฐม
โอ้ย
ปฐม ประมาณปฐมต้นด้วย จิบจิบ โอ้ย ครับ
เป็นไงบ้าง ฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นไงบ้าง
ไม่ทำอะไรครับ
<laughs> ยังไม่เท่าไหร่อีกเหรอ
แต่ว่าก็หายเมื่อยนิดนึงครับ แต่ว่า ทำ1-1แบบไม่ตัดตอนเนี่ย ผมว่า มีร่วงครับ
น้ำหนักหมัดเขาเป็นไง
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยแต่ว่าผมหนักกว่า
หนักกว่าเหรอ
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
แล้วสเต็ปเขาเป็นไงไอ้ทักษะเขา
โอ้ดีเลยครับ ดีมากแต่ของผมก็ดีกว่าเหมือนเดิม
ของเราดีกว่าอีก
ใช่
โอ้โหสเต็ปเท้าเป็นไงของเขา
โอ้ช้าช้าช้า
ถ้าเทียบกับเรา
ผมก็ยังดีกว่าครับ
โอ้โห ของจริงเว้ยโอเค
โอเคครับ
สุดยอดสุดยอด